สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นการพยากรณ์แบบ Random นะคะวันนี้ขอนำเสนอหัวข้อความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักจริงๆหรือไม่ก็เหมาะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสถานะที่ไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คพลังงานได้หากเพื่อนๆเห็นคลิปนี้เด้งขึ้นมานะคะก็อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่กำลังเจอสถานการณ์ที่มีปัญหาแบบ นี้อยู่นะคะเผื่อเพื่อนๆเข้ามาฟังอาจจะได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID ค่ะ ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักจริงๆได้หรือไม่ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะ Random นะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นความรักได้จริงๆหรือไม่นะคะอาจจะเหมาะกับสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความชัดเจนอาจจะมีความคลุมเครือกันนะคะแล้วเราอาจจะไม่แน่ใจสรุปแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหนกับความรักในครั้งนี้นะคะธาตุน้ำชาวมีนคือผู้ที่เกิด15มีนาถึง12เมษายนพิจิกคือผู้ที่เกิด16พฤศจิกาถึง15ธันวากรกฎคือผู้ที่เกิด15กรกฎาคมถึง15สิงหาคม ขอเปิดนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุน้ำ พลังงานฝั่งเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขารู้สึกอะไรดีๆกับธาตุน้ำแน่นอนไพ่ออกมาสไตล์นี้แต่เขาอะไม่ได้มีความมั่นใจก็มีแอบเผื่อใจเอาไว้อกหักจากคุณด้วยนะ รู้สึกดีกับธาตุน้ำหลายๆหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังกับคุณแต่เขาเองก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอะว่า คุณจะไปต่อกับเขา ได้ไกลขนาดไหน เพราะเขาอาจจะยังมองเห็นความเงียบความนิ่งของคนธาตุน้ำที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้แสดงออกเหมือนกัน ต่างคนต่างมีใจให้กันก็ได้หรืออาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันบ่งบอกได้ว่าเราชอบกันน่ะเรา in love ต่อกันน่ะแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้พูดกันมาตรงๆไม่ว่าจะคุณหรือเขานะคะคือเสียงมันไม่ได้ออกมาว่าฉันชอบเธอนะหรือฉันรู้สึกยังไงนะคะแต่ว่ามัน take action กันด้วยการกระทำแบบคลุมเครือไปคลุมเครือมา แล้วทีเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเดาอะไรอะค่ะแต่เขาก็อยากจะได้การการันตีหรือได้คำยืนยันจากเสียงของคนธาตุน้ำในขณะเดียวกันคนธาตุน้ำก็ยังเงียบๆนิ่งๆแต่ก็ยังมีการแสดงออกด้วยการกระทำที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะชอบเขาหรือเปล่าและเขาเองอ่ะก็อาจจะแสดงออกอะไรที่สื่อถึง ด้านความรู้สึกที่เขาไม่ได้พูดออกมาแต่เขาแสดงออกในเมนนั้นน่ะมันก็ทำให้คุณรู้สึกแอบสงสัยเหมือนกันว่าเขาว่าชอบเราหรือเปล่ามีใจให้กันจนอยากจะคบกันไปในอนาคตได้ไกลมากกว่านี้ใช่ไหมคือเหมือนต่างคนต่างเดากันเองหรือคิดกันเองว่าเขาน่าจะชอบเราหรือคุณอาจจะชอบเขาคือต่างฝ่ายต่างจะคิดกันแบบนี้ค่ะแต่คำสารภาพที่จะมาพูดกันตรงๆอ่ะมันยังไม่ได้มีโอกาสหรือมีจังหวะเวลาที่เราจะมานั่งคุยกันในเรื่องนี้ค่ะมันเป็นฟีลของความรู้สึกที่แอบชอบแล้วมันก็แสดงออกผ่านจากการกระทำแต่มันไม่ได้มีใครมาเฉลยกันหรือพูดว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกยังไงเท่านั้นเองนะมาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับธาตุน้ำ เขาคิดยังไง เขาอยากเข้าหาคุณนะแต่บางทีธาตุน้ำคุณวางตัวมากเกินไปอ่ะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้แน่ใจจริงๆอะค่ะว่าการวางตัวแบบนั้นของคุณอะมันสื่อถึงการที่คุณ ตั้งกำแพงใส่เขาหรือเปล่าเขาอยากแสดงออกอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้แล้วเขาก็อยากได้ความชัดเจนจากคุณด้วยนะคะ แต่เหมือนกับเราไม่ได้พูดถึงกัน ในเรื่องของความรู้สึก ของกันและกันออกมาค่ะแต่เราแสดงออกผ่านการกระทำอะซึ่งเราก็ไม่รู้ไงแล้วเขาก็ไม่รู้ไงว่าต่างฝ่ายต่างแสดงออกอะไรดีๆแบบนี้มันเป็นนิสัยธรรมชาติของคุณนิสัยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วหรือมันแสดงออกมาแบบนี้เพราะว่าเราต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่พิเศษกันจริงๆอะค่ะ เขาหาข้อพิสูจน์อยู่นะเมจิเชียนเนี่ยเหมือนเขาพยายามจะค้นหาความรู้สึกแล้วก็ความคิดของคนธาตุน้ำนะคะว่าคุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขาหรือเร็วๆนี้นะกวางมองว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณแสดงออกความหึงหวงออกมาก็ได้อะในแบบที่คุณเก็บไม่มิดนะคะธาตุน้ำเนี่ยเหมือนเขาจะใช้วิธีการอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปหาวิธีมาว่าเขาจะทำยังไงเขาถึงจะรู้ใจแล้วก็ความคิดของคุณในแบบที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะค่ะในเมื่อต่างฝ่ายต่างมันไม่มีใครพูดบอกถึงความรู้สึกของกันและกันอะมันมีวิธีเดียวก็คือต้องหาวิธีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามหึงหวงและเขาก็พยายามที่จะหาวิธีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้คุณนั้นแสดงออกถึงความหึงหวงออกมาค่ะและนั่นน่ะมันจะเป็นคำตอบที่เขาจะรู้ได้ว่าคุณรู้สึกแล้วก็คิดยังไงกับเขา เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำคะ8ดาบ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ8ดาบเดอะฟู ตอนนี้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเนาะตั้งแต่เจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าใจเขามันเต้นรัวมากๆแล้วก็พยายามที่จะเก็บอาการพยายามที่จะเก็บทรงให้มิดอะเขาชอบคุณนะคะคือชอบมากอยากแสดงออกถึงความคลั่งรักนะคะแต่ก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้ยังมากมายไม่ได้อะค่ะเพราะเขาเองก็ยังไม่ได้แน่ใจในความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณว่า เรา คิดตรงกันหรือเปล่าเขาอยากเลื่อนขั้นน่ะจากสถานะคนคุยไปเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันได้ไหมเนี่ยแปดไม้เท้าคือการเลื่อนสถานะนะคะสองถ้วยคือความรักนะคะการตัดสินใจที่จะคบกันเป็นแฟนน่ะเนี่ยเขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณนะคะ แต่เขาอะก็ยังไม่มั่นไง <laughs> ไม่มั่นว่าคุณจะรู้สึกแบบเดียวอย่างที่เขารู้สึกอะค่ะ เขากลัวว่าคุณจะดีกับทุกคนมันอาจจะเป็นธรรมชาติของคนธาตุน้ำที่คุณดีกับทุกคนแล้วมันเป็น สิ่งที่เขาคิดไปเองนะคะหรือหวังไปเองว่าคุณจะชอบเขาซึ่งคุณก็อาจจะคิด แบบเดียวกับเขาอะค่ะคุณก็อาจจะมองว่าเขาก็ดีแบบนี้กับทุกคนอาจจะไม่ใช่แค่เราเพียงคนเดียวมันคงจะเป็นธรรมชาติของเขาและอาจจะไม่ใช่คนพิเศษอะไรที่เขาจะดีแบบนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วอะเราทำแบบนี้เพราะเราทั้งคู่มีความรู้สึกพิเศษที่เหมือนกันค่ะเราจึงแสดงแบบนั้นออกมานะคะเพียงแค่ว่าเราไม่ได้แสดงออกจากคำพูดแต่เราแสดงออกถึงการกระทำว่าการแสดงออกแบบนี้คนที่ทำได้มันคือคนที่จะต้องชอบกันหรือมีใจให้กันเท่านั้นนะคะรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุน้ำมีไพ่ Lover โอ้ยรู้สึกชอบสิชอบมากอยากจะแสดงออกถึงความคลั่งรักอยากจะแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวของคุณแต่ทีเนี้ยสถานะมันยังไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะเขาอาจจะคลั่งรักอะไรแบบนั้นไม่ได้คือไม่มีสิทธิ์หึงไม่มีสิทธิ์หวงแต่เขาอะพยายามที่จะหาวิธีอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ รู้ถึงความรู้สึกแล้วก็ความคิดของคุณกวางมองว่าเร็วๆนี้เขาอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คุณรู้สึกหึงหวงเขาอะค่ะถ้าคุณมีอาการ อะไรหลุดออกมานะคะ ที่มันสื่อถึงการหึงหวงอะ เขาก็จะได้รู้แน่ชัดไงว่า คุณอะสนใจแล้วก็มีใจให้เขาแต่ถ้าคุณเฉยๆเมินเฉยไม่ได้มีการแสดงออกอะไรที่สื่อให้เขารับรู้ว่าคุณหึงหวงเขา เขาก็อาจจะ คิดว่าคุณไม่ได้มีใจให้เขาแล้วเขาก็อาจจะตัดใจจากคุณก็ได้นะ คุณน่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ ธาตุน้ำตัวคุณเองอะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคุณชอบเขาไหมเนี่ยเก้าไม้เท้า ธาตุน้ำได้เก้าไม้เท้า ก็น่าจะมีใจอะนะก็คือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เก็บเอาไว้แอบชอบเหมือนกัน เจ็ดดาบ แต่คือธาตุน้ำจะนิ่งสุดอะธาตุน้ำจะไม่ค่อยแสดงอาการออกมาแบบเด่นชัดเท่ากับเขาอะคือเหมือนคุณรู้เลยว่าเขาต้องชอบเราถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดว่าเขาชอบเราแต่เราก็ดูรู้ว่าเขามีใจให้เราอะค่ะแต่เราก็แอบเผื่อใจไว้เล็กๆน้อยๆอะเราก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะคิดไปเองหรือเปล่าแต่คือการกระทำของเขามันชัดมากๆเลยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดก็ตามนะคะส่วนคุณอะคุณรู้สึกชอบเขานะคะแล้วก็คือเหมือนมีใจให้อะแต่คุณจะเก็บทรงได้เนียนกว่าเขาการที่คุณเก็บทรงได้เนียนแบบนี้มันเลยทำให้เขาไม่รู้ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณจริงๆเลยไงคะว่าสรุปแล้วคุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขากันแน่คือเขาไม่รู้เลยนะแต่เหมือนกับธาตุน้ำมันเหมือนคุณรู้อยู่แล้วลึกๆในใจว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรา6ถ้วย ทำไมเรารู้สึกผูกพันกับเขามานาน มันเป็นความรู้สึกที่ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณมาตั้งนานมากแล้ว หรือว่าความรู้สึกเนี้ยคุณไม่เคยเกิดขึ้นกับใครได้เท่าเขาเลยค่ะ แต่เป็นกับเขาคนนี้ที่เรารู้สึกใจเต้นแรงค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบใครไม่ได้อีก ถึงแม้จะมีตัวเลือกอื่นเข้ามา ก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถมาแทนที่ความรู้สึกดีๆที่คุณมีต่อคนนี้ได้เลยอะแต่เขาอาจจะเป็นสถานการณ์แบบรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้นะ เนี่ยเหมือนเราเคยเจอกันหรือเรารู้สึกผูกกันมานานเปรียบเสมือนดังชาติปางก่อน เหมือนเคยมีวาสนาอะไรร่วมกันมา คุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขาทั้งที่เราเพิ่งเจอกันได้ไม่นานก็ได้นะมันมีความคุ้นเคยมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่ไม่เหมือนกับสตอรี่ความรักเรื่องราวอื่นๆนะคะ6ไม้เท้า แต่เราก็ไม่ได้มีความมั่นใจอ่ะไม่ได้มั่นใจแล้วก็เหมือนกับยังไม่กล้านะคะที่จะอะไรมากมายกับเขาอะค่ะ เราก็เหมือนแบบ รู้สึกดีกับเขาไปเรื่อยๆนะคะเวลาเจอกันก็หน้าแดง หรือเวลาที่เราคุยกับเขาอะมันเหมือนเราคุยไม่เป็นภาษาธาตุน้ำอะมันเหมือนมันมีความอายอยู่ข้างในอะนะคะแล้วเราก็ เหมือนลุกลี้ลุกลนที่จะพูดอะ หรือบางทีนะคะการที่เรา แสดงออกความเป็นตัวตนอยู่กับเขาอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรา 100% อะเราเป็นใครก็ไม่รู้ที่แบบขาดความมั่นใจเวลาอยู่ต่อหน้าเขาอะแต่กับสังคมรอบด้านเราจะมีความมั่นใจกับทุกคนนะแต่กับคนนี้เรารู้สึกเราไม่ค่อยมั่นใจแล้วเรารู้สึกอายๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่คุณก็ยังดีนะตรงที่แบบคุณยังเก็บทรงตัวเองอยู่นะคะแต่คือในใจของคุณอะมันเต้นแรงไม่รู้กี่พันรอบแล้วอะค่ะประมาณนั้นเลยอาการ ไพ่เดท ความคิด คุณเองก็ยังสับสนตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คือเหมือนกับเราอ่ะเป็นสายสตรองอยู่แล้วนะธาตุน้ำอ่ะแต่พอมาเจอเขาคนนี้เราดูอ่อนโยนขึ้นมาทันทีเลย จากคนที่ถือดาบ นะคะจากคนที่แบบเป็นคนบูบูนะพอเจอคนที่เราชอบปุ๊บนะคะคุณดูแบบผู้หญิงผู้หญิงขึ้นมาทันทีในขณะเดียวกันที่เราก็สายบูมาตลอดพอเจอเขาสายแบ๊วเลยอะค่ะอาการอีกอย่างหนึ่งมันจะออกเลยอะค่ะ มาดูซิรู้สึกยังไงกับเขาคะ รู้สึกยังไงกับเขาเอ่ย ธาตุน้ำรู้สึกยังไงเราชอบเขาที่สุดอยากเป็นแฟนกับเขาคนนี้มันเหมือนเราเจอแล้วเนื้อคู่ที่แท้ทรูหรือคนที่ใช่ในแบบที่เราไม่ได้ตามหานะแต่เราบังเอิญเจอพอดีอะค่ะ ในขณะที่เราก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วอะค่ะเนี่ย10ถ้วยโคตรมีความสุขเลยอะ แล้วแบบ เรารู้สึกอบอุ่นเวลาที่อยู่ใกล้เขาคนเนี้ย อย่างที่บอกไปอะทำไมคุณถึงรู้สึกผูกพันกับคนนี้มากๆ ทั้งที่คนผ่านไปผ่านมาในชีวิตเราก็เยอะ แต่เราอะไม่เคยรู้สึกอะไรดีๆ เท่ากับคนคนนี้เลย2เหรียญแต่มันก็มาพร้อมกับความสับสนด้วยเนาะในความสัมพันธ์เนี้ย คือเราต้องแยกอย่างนี้นะธาตุน้ำคือในชีวิตเราอะเรามีคนผ่านมาเยอะนะคะ คุณมีหลากหลายสตอรี่ในเรื่องราวของความรัก แต่คนคนนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากกว่าใครๆอะค่ะ จนคุณแบบไม่อยากมีทางเลือกอื่นเข้ามาอีกแล้วอะคุณอยากโฟกัสแล้วก็หยุดที่คนคนนี้จริงๆ แต่มันก็มาพร้อมกับความสับสนไงว่า เขาอะรู้สึกตรงใจอย่างที่เรารู้สึกกับเขาหรือเปล่า มันเหมือนเรามองกันไม่ออก แต่ธาตุน้ำอะคุณอาจจะมองเขาออกเป็นในๆแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้ใช้คำพูดในการสารภาพรักกับเราหรือบอกว่าชอบเรา แต่เขาใช้การกระทำที่เราก็รู้อยู่ลึกๆแล้วไงว่าเขารู้สึกแล้วก็คิดยังไงกับเรา แต่เราก็ไม่อยากมั่นใจขนาดนั้นเข้าใจว่าเราก็อาจจะมีแอบ คิดสับสนอยู่เหมือนกันว่า หรือว่าเราคิดไปเองทั้งที่มันก็ชัดแล้วนะ ว่าเขาว่าทำอะไรพิเศษกับเรานะคะเขาต้องมีใจให้เรานะ แต่ในขณะเดียวกันนะเขาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าคุณคิดและรู้สึกชอบเขาอย่างที่เขาชอบคุณไหม ฉะนั้น take action มันต่างกันอะอย่างที่บอกไปอะธาตุน้ำคุณจะเก็บอาการได้ดีมากกว่าเขานะคะ คุณอะรู้ทุกอย่างในความรู้สึกในความคิดของเขาว่ามันจะต้องใช่แน่ๆ แต่สำหรับเขาเขาไม่ได้ฟันธงอะไม่ได้ฟันธงว่าคุณอะจะรู้สึกชอบหรือ รู้สึกมีใจให้กับเขาจริงๆ อย่างที่เขาต้องการให้เป็นแบบนั้นหรือไม่นะคะ เรามาดูกันนะว่าอนาคตความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะแบบ เป็นความรักกันจริงๆ จังๆ ได้ไหม7ถ้วย Strength Justice มันต้องมีความกล้าบ้าบิ่นอะมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งกล้าที่จะสารภาพออกมาก่อนอะกวางมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ มีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ว่าก็ต้องใช้ความกล้าหาญนะคะ ในการที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มที่จะพูดหรือว่าสารภาพรักก่อน บอกตรงๆ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มีใครกล้าสารภาพรัก ไม่กล้าพูดอะไรเลยถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง กวางมองว่าเดี๋ยวก็ท้อแท้แล้วก็หายกันไปอ่ะ แล้วก็จะมีความเข้าใจผิดกันด้วย ต่างคนต่างอาจจะเข้าใจผิดกันว่าคงไม่มีใจแล้วมันจะเกิดการ move on แล้วก็หายไปจากกันแบบนั้นนะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ว่าคุณหรือเขานะ ต่างคนต่างมีใจนะเนี่ย แต่ถามว่าใครจะกล้า ใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ที่จะ บอกหรือว่าสื่อสารให้รู้ว่า เรามีใจให้นะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูซิเขาว่าจะเป็นคนมาบอกเราก่อนไหม เขาจะเป็นคนมาบอกเราก่อนไหมขอ5ใบ3ดาบเขาจะกล้าไหมอะ กวางมองว่าถ้าเขาจะมาสารภาพรักกับคุณเขาจะต้องใช้สื่ออะค่ะ อาจจะใช้แม่สื่อแม่ชัก เข้ามาบอกอาจจะเป็นเพื่อนเขาหรือเขาอาจจะเขียนจดหมายมาบอกคุณก็ได้หรืออาจจะปลอมเฟซปลอมอวตารอะไรมาเพื่อมารีเช็คแล้วก็ทักมาหาคุณก็ได้ เอาเป็นว่าเขาจะไม่บอกกับคุณตรงๆอะ แต่เขาน่าจะใช้ใครมาบอกนี่แหละ เขากำลังหาวิธีที่จะบอกอยู่อะค่ะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนเขาก็สื่อสารด้วยการกระทำนะโดยการมีน้ำใจกับคุณน่ะหรือเวลาที่เขาไปเที่ยวไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อของมาฝากคุณน่ะและอาจจะเป็นของที่มันรู้ได้ว่าการให้ของแบบนี้มันสื่อถึงอะไรมันสื่อถึงการชอบมันสื่อถึงความรู้สึกแบบไหนอะค่ะซึ่งเขาว่าแสดงออกจากการกระทำแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่กล้าแสดงออกด้วยคำพูดเพราะเขาเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจแต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือเปล่าไงว่าการที่เขาสื่อสารออกมาจากการกระทำเนี่ยก็คือเขาแอบชอบแอบสนใจคุณนะ กวางมองว่าคุณรู้แหละธาตุน้ำนะคะแต่เพียงแค่ว่า เราก็ไม่อยากเข้าข้างตัวเองอะคือเราก็ไม่อยากรู้สึกเข้าข้างตัวเองนอกจากเขาแสดงออกจากการกระทำแล้วอะเราก็ต้องการให้เขาแสดงออกในเรื่องของคำพูดด้วยอะค่ะประมาณนั้น อยากให้มันมีคำพูดเป็นตัวค้ำประกันด้วยไอการกระทำอะมันเป็นตัวหลักตัวใจกลางสำคัญที่เราก็รู้แล้ว แต่พยานที่จะยืนยันได้ว่าเขารู้สึกชอบสนใจเราจริงๆอะ คือเขาต้องพูดด้วยอะค่ะมันต้องมาจากคำพูดด้วยคุณถึงจะกล้าเปิดทางหรือว่าธาตุน้ำคุณถึงจะกล้าแสดงออกอะไรที่มันมากมายมากกว่านี้กับเขาอะค่ะขอบทสรุปความสัมพันธ์นี้ มันเป็น feel จีบอะ <laughs> The Star บทสรุป เห็นปะมันเป็น feel จีบกันอะ feel แบบตอนนี้กำลังเล็งๆกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างดูสถานการณ์นะคะ มันต้องมีฝ่ายหนึ่งที่กล้าเข้ามาก่อนอะ จะเป็นไปได้หรือไม่ได้อะมีคำตอบเดียวมันต้องมีฝ่ายหนึ่งกล้าก่อนนะคะถามว่า ถ้าเราสารภาพหรือทำอะไรกันตรงๆอะคุณทั้งคู่มีโอกาสเป็นแฟนกันนะ มีโอกาสเป็นความรักแต่เพียงแค่ว่าต่างคนต่างจะมีความเขินอายนะคะ คืออาจจะมีความไม่กล้าแต่มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่จะพยายามรวบรวมความกล้านะคะแล้วก็เข้าหาคุณตรงๆแต่อาจจะแบบไม่ได้ตรงมากตอนแรกเขาก็อาจจะใช้สะพานอย่างอื่นอะเพื่อที่จะเชื่อมเข้ามาหาคุณอาจจะใช้โซเชียลบ้างอาจจะให้เพื่อนมาบอกบ้างหรืออาจจะเขียนจดหมายมาบอกบ้างหรืออาจจะแสดงออกด้วยการกระทำโดยการแสดงถึงน้ำใจหรือความเป็นห่วงเป็นใยกับคุณนะคะและนี่ก็คือพลังงานนะคะของคนธาตุน้ำนะว่าคุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้เป็นแฟนกันจริงๆไหมบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆถ้าต่างฝ่ายต่างแสดงออกกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะมีชาวเมษนะคะมีชาวธนู มีชาวกุมค่ะ มีชาวมังกรมีชาวตุลมีชาวสิงห์ มีชาวพิจิกนะคะ นอกนั้นจะเป็นมีชาวมิถุนด้วยนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย